สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัว ถังกรองใหม่ล่าสุดครับเป็น DE Filter ของ Emaux ที่หลายท่านรอคอยนะครับ DE Filter ของ Emaux IDE Galaxy DE Filter ครับชื่อก็สุดเท่เลยนะครับยิ่งใหญ่มาก Galaxy DE Filter นะครับตัวนี้ ไม่ใช่ดีเฉพาะชื่ออย่างเดียวนะครับ ผมดู Material ต่างๆแล้วนะครับ สิ่งที่มาสิ่งที่เจอสิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับ ดีมากๆนะครับก่อนที่จะเปิดให้เข้าให้ไปดูข้างในนะครับ ตัว Material ต่างๆนี่ดีมากแข็งแรงมากนะครับนะไม่ได้แพ้รุ่นที่ อยู่ในตลาดมาก่อนที่ราคาแพงๆนะครับตัว เข็มขัดรัดสายครับ งานแบบเดียวกันเลยนะครับ เนียบๆเลยนะครับ sizing อะไรต่างๆนี้พวกนี้ใช้แทนกันได้นะ ตัวนี้ Galaxy DE Filter เดี๋ยวเรามาดูกันทีละ part กันเลยนะครับมี ส่วนที่ละไม้คล้ายคลึงนะครับรวมไปถึงส่วนที่ หลายส่วนที่ดีกว่านะครับก็มี ตัวแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันใกล้ๆนิดนึงครับเรามาดูกันที่ Multiport Valve ครับ Multiport Valve ของ Emaux IDE Galaxy DE Filter นะครับเป็น Multiport ที่เป็น2นิ้วนะครับไซส์2นิ้วทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่น IDE 36 IDE 48 IDE 60 IDE 72 นะครับ Multiport Valve เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็น Multiport Valve 2 นิ้วจำไม่ยากนะครับที่สำคัญครับเกลียวที่ใช้ขันนะครับยึดกับตัวกรองเนี่ย นะมี spare มาให้ด้วยนะครับซึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ เวลาที่มันขันแล้วมันแตกอะไรต่างๆนะครับ ท่อตัวนี้เข้ากับท่อน้ำไทยได้พอดีนะครับที่บอกว่ามีบางส่วนบาง part ที่ดีกว่านะครับยี่ห้อเดิมที่อยู่ในวงการเนี่ยนะครับ ตามสไตล์ของ Emaux เลยงานเขาเนียนๆในส่วนของตัว union นะครับปกติ union เนี่ยนะครับ ถ้าบางยี่ห้อถ้ามีไม่มีมาด้วยเนี่ยเราไปหาซื้อใน union ตัวหนึ่งก็หลายตังค์นะครับหลายบาทนะ union เป็น union 2 นิ้วนะครับมี2ขยักตัวนี้ ท่อที่ ให้ไซส์กับใช้กับไซส์ท่อ ได้หลายประเทศว่างั้นเถอะนะครับแน่นอนของบ้านเราใช้งานได้ดีครับต่อเข้าไป นะครับทากาวด้านในนะครับ คือ union เฉพาะ union 3 ตัวนี้ก็ถ้าซื้อแยกนะครับราคาก็ประมาณ 2,000 นะครับเนี่ย union อย่างดีนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ได้ spare ตัวนี้มาเสริมเพิ่มด้วยนะครับให้ดู multiport ครับ multiport ก็ multiport ตัวใหญ่อย่างดีนะครับตำแหน่ง multiport ต่างๆก็เหมือนกับถังกรองทรายเรามาดูที่ไฮไลท์ตัวหนึ่ง ถังกรองผ้านะครับ จุดที่มันจะชำรุดแล้วก็ราคาแพงเนี่ย สายรัดตัวนี้นะครับราคาแพงครับปกติถ้าเป็นยี่ห้อเดิมเนี่ยที่อยู่ในตลาดเนี่ย ราคาตัวหนึ่งเฉพาะเข็มขัดนี่ก็10,000 กว่าบาทนะแพงมากๆนะครับตัวน็อตตัวนี้นะครับก็มีแยกขายนะ standard ต่างๆก็ทำมาคล้ายๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวดู nameplate กันนิดนึงครับ nameplate ให้ดู nameplate ว่าบอกอะไรบ้างนะ ตัวนี้นะ โลโก้ Emaux ครับ IDE Filter นะ อันนี้ก็ทำออกมาดีนะงานแบบคือทำแบบชัดเจนมาก นะครับ ก็ มีสเปคประกอบนะครับอย่างรุ่นนี้ก็ IDE 36นะครับก็จะมีจุดมี mark บอกนะครับ รวมไปถึงพารามิเตอร์อื่นๆนะครับที่บอกเพิ่มเติมนะ โอเคอันนี้คือในส่วนของตัว nameplate ตัวนี้นะครับตัวนี้เพิ่มเติมที่อยู่ในตัว nameplate นี้เลยเนี่ยนะครับตัวนี้เขาจะบอกว่า maximum operate pressure ครับอยู่ที่50 ปอนด์ต่อตารางนิ้วหรือประมาณถ้าเทียบเป็นบาร์ก็ประมาณ 3.4 บาร์โดยประมาณครับก็ทนแรงดันได้สูงนะครับกว่าปกติกว่าถังกรองทรายทั่วไปนะครับตัว material นะครับของตัวถังกรองผ้าตัวนี้นะครับเราดูเข็มขัดกันไปแล้วครับดูตัวน็อตกันไปแล้วเรามาดูส่วนบนกันนิดนึงครับก่อนที่เราจะเปิดเข้าไปดูด้านในนะ ตัวนี้ก็เป็น วาล์วนะครับเป็น air relief valve นะครับเวลาที่เราจะ ถอดตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ relief pressure ออกนะครับให้ มีการเอาแรงดันเอาลมออกจากระบบนะครับเพื่อที่จะคลายน็อตต่างๆได้ง่ายนะครับนี่คือ air relief valve เป็นตัวใหญ่ครับตัวนี้ทำมาใหญ่แข็งแรงดีมากนะครับ หมุนง่ายนะครับ แล้วก็มีปีกสองข้างนะครับ คล้ายๆกันกับ 2-3 ยี่ห้อนะครับที่ทำปีกมาแบบนี้นะครับ ที่อยู่ในท้องตลาดนะครับตัวนี้ก็ทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูข้างในกันนะครับว่าแผ่นผ้ากรองนะครับ มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามมาดูครับโอเคเดี๋ยวเราคลายน็อตมาดูนะครับ นี่เป็นน็อตอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ พวกนี้ต้องทำมาอย่างดีเพราะว่า เป็นตัวที่ต้องใช้คลายบ่อยนะครับเดี๋ยวเราแกะมาดูนะครับตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ ใครที่เคยใช้ถังกรองผ้าอยู่จะรู้จักตัวนี้ดีนะครับส่วนใหญ่การ backwash จะไม่ได้ backwash ผ่าน multiport นะครับถ้าเจ้าของบ้านที่ทนุถนอมแผ่นผ้าให้ใช้ได้นานๆนะต้องคลายแบบนี้ นะเพราะนั้นเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นะ โอเคตัวนี้หนักมากนะครับ โอเค นะครับตัวนี้เราแยกส่วนออกมาได้แบบนี้นะครับ เรามาดูถังกรองกันนะครับข้างในนะ โอเคโอ้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ โอเค เราดูถังกรองกันนิดนึงครับ ให้ดูข้างในครับ จำนวนแผ่นอะไรต่างๆครับ ก็เหมือนกันกับ ยี่ห้อเดิมที่อยู่ในตลาดนะครับตัวนี้นะ ก็ออกแบบงานมาคล้ายๆกันด้านในครับ ตัวน็อตที่อยู่แกนกลางนะครับจะทำเป็นแหวนแบบนี้ให้คลายง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับหลักการเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นตัวค้ำยันไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู กันนิดนึงนะครับแผ่นผ้าให้ดูแผ่นผ้านิดนึงครับ ถ้าเทียบกันที่ตัวสีนะครับสีของแผ่นผ้านี่ก็จะ มีสีที่ไม่ขาวนะครับเหมือนยี่ห้อเดิมนะครับสีออกไปทางเหลืองๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเนื้อผ้านี่ก็ คุณภาพดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าพูดถึงสีความขาวอะไรพวกนี้ยี่ห้อเดิมก็จะดูดีดูสวยกว่านะอันนี้ถ้าเราพูดกันแบบไม่ลำเอียงแต่ว่าที่สำคัญก็คือการใช้งานนะครับถ้ามันใช้ได้นานผ้าคุณภาพดี กรองได้ใสสะอาดดีนะครับมันจะสีไหนก็คงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะครับนี่คือตัวแกนกลาง นะ ก็จะมี เขาจะมีหมายเลขนะครับที่สำคัญนะ เราดูนะมันมีหมายเลขถ้าเราเห็นอยู่หมายเลข3หมายเลข4นะครับ หมายเลข1เลข2อยู่ไหน3 4นะมันก็หมายความว่า1 2มันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละนะ1 2เห็นไหมครับ1 2เขาใส่ไว้เพื่อกันให้พวกเรา กลัวหลงลืมเวลาใส่ประกอบนะเวลาประกอบตัวประกบบนเข้าไปเนี่ยนะให้วางอย่างนี้นะมันจะได้จำไม่ยากเขาเขียนบอกมาเลย1 2นะ3 4คือเรียงแผ่นแบบนี้5 6มันอยู่ไหน5 6มันก็ต้องอยู่นี่นะครับ5 6มันมี8แผ่นนะ7แล้วก็8นะ8แผ่นที่8แผ่นสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับตัว ท่อทางออกนะครับทางออกของเข้าของน้ำนะครับตัวนี้นะ ก็มี8แผ่นนะครับให้ดูนะครับเพิ่มเติมเข้ามาจากยี่ห้อเดิมครับมีหมายเลขนะครับ ให้ ดูสำหรับคนที่อาจจะ มือใหม่นะครับอาจจะเข้าใจยากๆเวลาถอดประกอบแผ่นผ้านะครับประกอบก็ประกอบเรียงตามนี้นะครับนะ ก็มาดูหลังจากแผ่นผ้าเสร็จเรียบร้อย เรามาดูครับในส่วนของที่เป็นโอลิงนะ โอลิงนี้จะมีความแตกต่างจากตัวเดิมกันอยู่นิดนึงนะครับ โอลิงตัวนี้นะครับก็จะมี ร่องนะครับที่เป็นสล็อตแบบนี้ซึ่งมีความแตกต่างจากตัวเดิมนะ โอลิงไม่เหมือนตัวยี่ห้อเดิมนะ มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ คุณภาพก็ ใช้งานได้ดีครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่า สิ่งที่ ตัวใหม่ ดีกว่าตัวเดิมเลยนะครับยกกับสินค้าตัวเดิมนั่นก็คือ เนี่ย Galaxy IDE DE Filter ตัวนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือนะครับราคาที่ถูกกว่าตัวเดิมอยู่ ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าการใช้งานที่ทำงานได้เหมือนกันเนี่ย บางทีเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของแพงนะครับถ้าใครต้องการคุณภาพการกรองที่ดีระดับ 5 ไมครอนแล้วราคาที่ไม่สูงตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ Emaux DE Filter ครับ ถ้าเราต้องการคุณภาพน้ำนะครับคุณภาพการกรองที่ละเอียดถึง 5 ไมครอนนะครับใช้เวลาในการทำให้น้ำใสได้เร็วมากขึ้นนะครับต้องการใช้ถังกรองผ้า DE Filter เราเคยใช้ยี่ห้อเดิมที่คุณภาพดีอยู่แล้วครับแต่ราคาแพงวันนี้ครับตัวนี้คุณภาพไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับในหลายส่วนนะครับก็ แต่ราคาเป็นที่น่าสนใจมากนะครับถูกกว่ารุ่นเดิมๆมากลองเข้ามาดูราคาในเว็บไซต์ WinwinPool Shop นะครับมีราคาพิเศษอยู่นะครับน่าใช้ครับถังกรอง DE นะครับ IDE Emaux IDE Filter นะครับ ตัวนี้นะราคาไม่แพงนะครับ น่าสนใจมากนะครับจะเอาไปกรองเป็นตัวกรองหลักของสระว่ายน้ำ ก็ดีครับ รวมไปถึงไปทำชุดรถเข็นทำความสะอาดดูดตะกอน นะครับที่เคลื่อนย้ายไปมานะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับราคาไม่แพงด้วย วันนี้ครับช้อปปิ้งออนไลน์ได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ WinwinPool Shop แล้วนะครับวันนี้ผมวิชากับการรีวิวสินค้าใหม่ครับถังกรองผ้า Emaux IDE Filter นะครับ พร้อมแล้วจำหน่ายในเว็บไซต์ WinwinPool Shop นะครับเข้ามาช้อปปิ้งที่หน้าร้านก็ได้นะครับหรือช้อปปิ้งได้ทั้ง2สาขานะครับที่พัทยาแล้วก็ หัวหินนะครับ ส่วนช้อปปิ้งออนไลน์ก็ในเว็บไซต์ WinwinPool Shop นะครับวันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ถ้าต้องซื้อถังกรองสระว่ายน้ำ DE ครับ วันนี้ Emaux เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมาก จากลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ